ความจริงคันนี้ผ้าเบรกก็หมดด้วยนี่ ลึกจนผ้าเบรก เอานะครับสุดท้ายนะครับเวฟ ร้อยเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับคันน้ำเงิน ก็เสร็จแล้วนะครับ ลูก ลูกสูบห้าหก พร้อม วันนี้เราจัดวาล์วนะครับสองตัว พร้อมกับ พร้อมกับล้วงฝานะครับ ตอนนี้แหละ ทำวาล์วใหม่ แผ่นคราสใหม่นะครับตอนนี้ แต่เจ้าของยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวให้เจ้าของลองก่อนว่า จะผ่านหรือไม่นะครับ พอดีเจ้าของก็ไป หลงทางมาเยอะนะครับแต่วันนี้ก็คงจะถูกทางแล้วมั้ง อ่ะลองหน่อยครับ อ่า เสียงสะใจนะครับวันนี้ อ่าเป็นยังไงครับ
แรงนะ
ฮะ
แรงแรง
ได้เนาะอืม อาเจ้าของมัวหลงทางเสียเวลาไปนิดหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ถือว่า ถือว่าใช้ได้เนาะผ่านเนาะ อืมโอเคครับ สเตอร์ยี่แปดฟันนี่จอน บ้านเจียต้องเจียดุมไหมนี่
ตี
ยี่แปดฟันนะครับคันนี้แต่เจ้าของก็ เลือกที่จะใส่บังโซ่นะครับ ไม่อยากให้ใครรู้ว่าเรามีสเตอร์ยี่แปด พร้อมโซ่แดงไหมเนี่ย
ส้ม
เออโซ่เพราะอะไรเนาะ หรืออำพรางแม่ โอ้ช่างพอเลิกเรียนแล้วครับ ฉันพอเลิกเรียนนานแล้วครับด้วย Honda Tena ขับเร็วด้วยนะเนี่ย <laughs> เก่ง อ่าบุญหอก็มาถึงแล้วนะครับ เทน่าคันแดง เป็นไงเรียน รู้เรื่องไหม
รู้เรื่อง
ฮะ
รู้เรื่อง
มีศูนย์มีรอไหม
มีบ้าง
<laughs> ใครไม่มีถือว่าเชยใช่ไหม
นั่นแหละ
อ่า